หนึ่ง สอง
มาปุ๊บไหมถ่ายด้วยกัน
ไม่มองคนละทางกันแล้วคะ
ปุ้นทำท่าไหน
อย่าตามมึงนะ
อ่ะ
ได้ห้ามทำเหมือนอีก
เขารักของเรา One two three โอเค
เก็บฟันด้วยลูกเก็บฟันนิดนึง
สามเหรอคะ ตัวอะไรอยู่ข้างหลังน่ะหนึ่งสองสาม โอเค
เอาบึ้มเลย
สวยอ่ะ
ฮะ
สวยมาก
สวยมาก
ไม่ไม่ถ่ายตรงที่มันมีดอกไม้
นี่ดอกไม้ไม่ถ่ายตรงนี้ลูก
เฮ้ยอ่ะเออ วันขอดอกไม้หน่อยวัน
เอาเอาไปทางนี้ลูกถ่ายไปทางนี้
มุมนี้มั่ง
จะไม่เห็นดอกไม้ไงคะเนี่ย
อ่ะมาอีกแล้ว มุมกลาง
ถ่ายไปทางนี้ลูกเนี่ยให้คนยืนอย่างเงี้ยวันวันนั่งลงไปลูกวันนั่งไปจะจะเห็นภาพดอกไม้ด้วย
ถ่าย ถ่าย ถ่ายแยกกัน
ใช่
เอาไปทางไหนทางนี้เหรอ
หนึ่ งสองสาม
อ่า
สวยค่ะ
เดี๋ยวก่อนอีกรูปนึงสิคะรู้สึกมันขาดอะไรไม่รู้
ค่ะอะไรอ่ะ
ขาดความสวยนิดนึง
เออค่ะ
อ่ะพร้อม
เบิ้ลได้อ่ะเบิ้ลได้
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อ่าขาดความสตอ
อ่า
โอเคโอเคพี่วางตรงนี้
สวยทุกลูก
อุ้ยตุ้มกับวานรัดดีกว่าพ่อ
อ่ะเอาเอาเอา
เยอะแล้วนะ
ตุ้มวานรัดพ่อ
เอาเลยลูก เอาเอาเลยมาพ่อเองมามาแม่จับนี่
อ่ะ
เอามาลูกมา
มาเลยมาเลยของเรา